มันไปบ่ได้
เอามื้อนี้พ่อไอ้มาบ้านพ่อจำนะครับเด้อ สิพาถามพ่อจำว่า
อันมองหันแม่มองเขาบ้าน
สิ
มันไป
เขาบ่ได้
มีตัวใดแนวทางเนาะครับเนาะเฮาก็
เขาบ่ได้เขาบ่
สิได้
บ่ได้
ได้
สอบถาม
ยังวะ
เขาจะในรถแม่กู้ตัว
เพื่อว่าสิเอาไป พิจารณาเบิ่งครับมาฮอดแล้วครับบ่ได้ย่างมานะครับ
ทำพุ่นเขาว่าย้อนตอนละ
ขี่รถมา
จับตัวนี้มันจับมานี่มันก็แล่นมานี่เด้มันก็แล่นมา
ไล่หาก็ได้ว่า
มานี่เพราะว่ามันเข้าวัดบ่ได้มันบ่มี
เอาสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทาง
เดี๋ยวให้
เอา อัน
พอไหวเรานั่นกัน
กะลำ
เอาไว้หมู่เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
อัน มีอันตัวใดก็พ่ออันว่าอัน ไอ้หมากไม้เอียงเกาะ
ถามทำไอ้นี่เด้อ
เอาบ่เอา
เอาทำไอ้นี่เพราะว่าเราเป็นผู้ออกน้อยมาก
แม่นี่เอาหวัดดีแม่นี่แม่ดีครับสวัสดีครับ
ทำไอ้นี่นั่งลง
สวัสดีจ้า
เอาหวัดดีใส่นี่ได้ไหมล่ะเนาะโอ้ย <laughs> นี่
สวัสดีค่ะ
อันเป็นจังไดก็หมากไม้เฮามีจังไดก็หมากไม้มาจากปูติจังได
บ่เห็นมันหล่นอยู่เฮียน
โอ้มันหล่นอยู่เฮียนบัก
มื้อคืนนี่ก็เลยเอามาให้หมู่เบิ่ง
25
โอ้ ฮะ
เอามาให้หมู่เพิ่นเบิ่ง
25
สอง
แม่น
เป็นตัวใด
รู้แต่ว่าสองแต่ว่าตัวนี้บ่
เฮ็ดจังไดสองข่อย
ห้าแต่ว่า
ไม่
นี่
แต่ขาดจังหน่อยเนาะ
หามันนี่
มันขาดนิดนึง
นี่ขาดเลย
ข่อยเห็นเป็น 35 เด้นี่แหม
หาชัดปัญญังนั่น
บ่
หาชัดนี่สองชัดนี่
แม่นสองกับชัดหัก
ข่อยเห็นเป็น 35เด้
มันเห็นบ่คือกันเนาะแต่ละคน
เออ
นะเอามาดูมา
เอาผมมาลงคลิปดิ
บ่เอาอันนั้น
เอาเห็น 35อีหลีเด้
เอา
เอา
ข่อยยังว่ามันคือเป็นต่อเต่าแท้ว่าซั่นข่อยยังว่าอยู่นี่
เส้นดูออก
บ่
เออ
ให้พ่อไว้เบิ่งแน่นั่นบักสีดาหน่วยนั่นน่ะ
เห็นบ่ครับอันบักม่วงน้อยนี่เป็นเห็นตัวใดครับเห็นตัวใดเอาให้ FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เพราะว่าเขาไว้กับเบิ่งแล้วเบิ่งตาเจ้าของเห็นเป็น35เด้อแต่ว่าผู้อื่นสิเห็นเป็นจังไดเนาะเบิ่งนํกันนะครับเนาะ ตาอยู่นี่นี่ อัน10หน่วยนี่เบิ่งบ่คือกันเด้ครับ
เพราะไว้เห็นคือกัน
เออ แต่ว่าเบิ่งคือพอไหวบ่ท่อนล่ะว่าอันแต่ว่าเห็นเป็นนี่35เด้นี่แม่นบ่
เห็นบ่คือกันเด้
เห็นบ่คือกันเด้แต่ละคนบ่คือกันเอาแม่นี่เห็นเป็นตัวใดท่านน่ะ เอา บอกกัน FC นะ เห็นตัวใดแต่ละเมื่อกี้นี่เลยหายสำเร็จข่อย
ถ้าเบิ่งตั้งนำแม่นี่แม่นี่สิตัว FC
<laughs> เอาไม่ได้เห็นเป็นตัวใด
ข้างหน้านี่เป็น เลข7
เลขเจ็ดดิ
จ้าอันนี้เลข5นะก็เลข8ข้างหลังเห็นปะ
ข่อยเบิ่งจังได๋ข่อยก็บ่เห็นเลขเจ็ดเลขแปด <laughs> ข่อยเห็นตัวบักใหญ่นึงเดียวนี่ เออ เดี๋ยวข่อยสิชี้ให้บอกว่าชี้บอกให้เบิ่งได้
FC ให้ FC เบิ่งดู
เดี๋ยวเบิ่งที่นี่ก็เป็น7กับ5แล้วแต่ว่าตัวสุดท้ายบ่เห็น
นี่แหมเบิ่งเจ้าเบิ่งนำก็ได้
มันเห็นบ่คือกันเด้พอสวัยยังว่า10ตาบ่เห็นบ่คือกันอยู่ในสิ
นำก็ได้ เออก็เห็นบ่คือกัน เออ อันตัวนี้เป็น3นะครับเด้อนี่ เดี๋ยวอันตัวนี้นี่ขีดมานี่มานี่มานี่3มันบ่ครับตัวนี้เป็น5เด้อครับนี่ เขาว่าเห็น2ตัวเท่านั้นเด้ครับ แต่ว่าคันบ่เอาหางใส่พร้อมนี่มันก็สิเป็น7บ่ล่ะแต่ว่ามันมีหางลงมาสิได้ขอดลงมาข้างใต้เด้ คันเห็นเป็นต่อเต้านี่เป็น7จังซี่แม่นอยู่ แต่ว่ามันเป็นตัวนี้มานี่แล้วโค้งมานี่แล้วก็ตัวนี้5 3 5 เห็นบ่ครับเห็นคือพ่อไหวบ่ครับ
เห็นอยู่จ้า 35 ค่ะ
เห็นอยู่ เห็น 35แม่นบ่เห็นคือกันอยู่สองคนนะครับ
ค่ะเห็นอยู่สองคนค่ะ 35เห็นคือกัน
เห็นอยู่สองคน ตัวใหญ่ขนาดนี้ครับมันตัวน้อยเด้พ่อไหวบ่เอาตัวน้อยเด้ครับ
เห็นตัวใหญ่พร้อม
เอาบ่
นี่นี่นี่วัน
เอาฝรั่งมาดูบัดนี้
นั่นบ้านนี้
หมักฝรั่งบัดนี้เอาหมักฝรั่ง
นี่เห็นเป็นตัวใดเนี่ยนั่นในของข้อมือ
เอา อันนี้หมักฝรั่งเห็นเป็นตัวใดหมักฝรั่งนี่ อันนี้หมักฝรั่งไทยนะครับว่ามันหมักฝรั่งอังกฤษ
นี่บ่ เอา
โอ้ยตัวนี้ก็3คือกัน38ตัวนี้ 38เด้นี่
ถูกขีดได้บ่
ว่าแล้วพี่แล้วบักไงพี่แล้วนี่เนี่ย3ตัวบักไงหนึ่งนี่เพีย
อ่ะ
นี่8ตัวนี้หน่อย
เบิ่งดูนี่
แม่นบ่
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นเบิ่ง
นี่ 3 โอ้ยตาบ่เห็น
เห็นบ่ ต้องใส่แว่นตา
แต่เบิ่งอันนี้3อันนี้8นี่ตัวนี้8นี่ นี่ตัวนี้3นี่บักใหญ่เลยเนี่ยอย่าเห็นตัวใหญ่เด้บ่เห็นตัวน้อยคือหมู่เด้ มันตัวบักใหญ่หนึง
บ้านน้าอ่องเพิ่นมามื้อนั้นเพิ่นได้เพื่อกวนเพิ่น
เอาจับ
เด้
ถือ
เพิ่น
120,000น่ะเพิ่นไปจุดธูปให้อยู่นำปู่ย่าน่ะเพิ่นได้ 457เด้อ
เห็นตัวไหนไม่นี่เห็นตัวไหนเอา ไม่นี่เห็นตัวไหน
457
แสดงว่า
เห็นเป็นตัวไหน
อันนั้นเนี่ย
อยู่พี่บ่
จักแล้วจะเห็นอยู่ใส่แล้ว
นับ57
เห็นบ่มองเดียวกันเนาะ
มันจะเลขห้า
เลข 57
เห็นแต่เลขห้า
หา แต่ว่าสิหาย
เห็นแต่เลขห้าว่าซั่นไม่นี่ว่าครับ
ไล่กันตั้งแต่ 51
แต่ว่าอันนี้พ่อ
เอา
52 53 ดังกูก็ 51 53
ไว้เห็นเมื่อกี้นี้มันเห็นยังวะ เลยหายซ้ำ
มีเบิดซุหน่วยที่นี่บ่
53 52
โอ้ยหมักฝรั่งครับหมักฝรั่งเมืองไทยนะครับเริ่มหมักฝรั่งเมืองนอก
ฝรั่ง
แปด
อันฝรั่งนี่เว้าไทยได้นะครับ
แปดไล่หน่วย
ฝรั่งนี่เว้าไทยได้บ่ได้บ่ต้อง
ว่า
แต่ว่าอั่น
เว้าภาษาอังกฤษ
ปูให้
ฝรั่งไทยเว้าฝรั่งบ่ค่อยได้เด้
57
ไทยเว้าฝรั่งบ่ได้แต่ฝรั่งเว้าไทยได้
หาเนี่ยคือเป็น
คือฝรั่งไทยนะ
มันด้วย
โอ้
หาเจ็ดนี่มันเดี๋ยวเชื่อ เราบอกเป็นในอยู่โต้ก็ท่านบอกคือ
มีตัวเลขบ่หั่นตัวนั้น
โอ้ยจักแล้วมันหลายโพดเนาะ
อัน
คือว่า
ว่าเพิ่นตัวเลขมันหลายโพด
เสอัน แม่นั่นจดบ่วันอยู่หั่นรวบแล้วบ่
เจ้าเดียวก็ได้เบิ่ง
ใช่เบิ่ง
เอา
หาไปหาเอาหาเอา
สร้อยใส่อันเอ้าลืม อันนี้ก็เป็นอันที่ บ้านพ่อจำนะครับเด้อเพิ่น เป็นแท่นบูชาปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาของเฮาเนาะครับเนาะ วันนี้มื้อวานนี้มีคนมาจุดธูปนะครับเนาะมาขอโชคขอลาภเพิ่นจุดธูปมงคลไว้นะครับเนาะ จุดธูปมงคลไว้แต่ว่าพ่อจำว่าบ่ทันได้ฮอดมือบ่ทันได้ปล่อยนะครับเด้อเอา ให้จุดอีกติ ให้เบิ่งอันเก่ากันไหมล่ะ เอาขอ ให้แม่นี่เพิ่นขอไปนะครับเด้อเอาคักๆเด้อแม่นี่เด้อ เอา รางวัลที่หนึ่งพุ่นละเฮามื้อนี้ ให้ได้สร้างคักๆถนนก็ใกล้สิแล้วแล้ว เลาะหิมวัดมาเห็นมาบัดเห็นเทคอนกรีตว่าหันเห็นอันเป็นอันขี้ตมโกอยู่ บัดนี้มาบัดเห็นเทคอนกรีต แสดงว่าโศกหมานอยู่ครับงวดก่อนนี่ก็ได้ชาวบ้านมาร่วมกัน อันนี้ก็เป็นเลขที่เพิ่นมาขอโชคมื้อนั้นนะครับเด้อเพิ่นจุดธูปไว้ครับแต่ตัวกลางบ่เห็นหรอกครับตัวกลาง
แวบๆอยู่
ตัวกลางมันบ่เห็นนะครับเด้อ มันบ่ชัดเจนครับเฮาก็บ่ต้องเอาครับเฮาก็เอา ตัวขอบครับ2ตัวคือสิเป็น52ครับแต่ว่าผู้ใดมักตัวกลางก็เป็น532มันศูนย์บ่มันจังไดบ่เอาละมันบ่เห็นเอาตัวมันเห็นคักๆนี่ล่ะไป52นี่ล่ะเนาะ
บูชาเว้น
เพิ่นบูชาแล้วกันอันนี้มื้อนี้จุดไม้นะครับเด้อนี่กำลังจุดอยู่นะครับเข้ามา ซอย
เดี๋ยวสิเป็นเลขหยังล่ะแต่ว่า
จักสิเป็นเลขหยัง จุดบูชาปูครับได้ตัวไหนเฮาก็เอาตัวนั้นแหละเนาะครับเนาะ นี่กำลังจุดนะครับเด้อเดี๋ยวให้มันใหม่เหมือนก่อนค่อยมาเบิ่งเนาะครับเนาะ จะได้เบิ่งนำกันไป เบิ่งไปเรื่อย เอาบัดนี้เฮาไปติดตามเบิ่งครับว่าเลขธูปสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ เอา ได้6แล้วครับ6ตัวนึงเดี๋ยวเด้อเอาเข้ามาแล้ว เอาขึ้นมา6ตัวนึงแล้วครับบัดนี้
มาเฮ็ดหยังล่ะมานั่งมาคุยกับเราซื่อๆนี่แหละครับ
โอ้ เอาได้6ตัวนึงแล้วเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งไปเรื่อยครับเบิ่งใจเรื่อยแต่ว่าสิได้ตัวใดอันนี้อยู่ที่บ้านพ่อจำนะครับเด้อพ่อจำสมภารนะครับเนาะมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยเด้อครับเด้อ เอา
ปูสิมาสองพี่บ่ครับ
เอารอเบิ่งไปเรื่อยครับเดี๋ยวให้มันเบิดก่อนเนาะครับเบิ่งอีกทีนึงเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพา
เอา
อ้าวก็ยัง
เอานี่ครับนี่เอา
เป็นคนดวงดี
เอาแม่นแล้วครับ6 7ครับเด้อบัดนี้เอาตัวที่2 6 7แล้วเนาะครับเนาะเอา นี่2 6 7แล้วเอาเบิ่งรุ่นตัวที่3ต่อไปครับรุ่นตัวที่3ต่อไปในปัจจุบันพอจำเนาะครับเนาะเอา นะครับ นี่สิรุ่นไปพร้อมกันหรือเปล่าครับเอารุ่นไปพร้อมกันเลยก็ได้ครับเนาะเอาให้จบเลยทีเดียวเลยเนาะเฮาสิได้ เบิ่งครับว่ามันจะเป็นตัวใดนะครับเนาะอันนี้ที่บ้านพอจำเด้อครับเด้อสำหรับพุ่มอยู่นี่ดีเด้อครับพุ่มย้อนพอจำนี่ครับจนได้เพิ่นได้เป็นพอจำเนาะพุ่มเพิ่นดีนะครับอยู่กับบ้านเพิ่นนะครับเนาะ เอา นี่ครับเด้อ เอาเบิ่งดูครับดู เลขงามเลยครับบ่แวงบ่หยังเลยครับเลขนี่งามเลยบ่แวงเลยนะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้ก็ที่เพิ่นจุดเพิ่นมาขอโชคขอลาภเพิ่นนั่นเนาะครับเนาะนี่52ครับ52เอา3ตัวพร้อมเอา2ตัวพร้อมก็ได้เนาะเอาพร้อมกันเลย ได้ทั้ง3ตัว2ตัวเลย เพิ่นจุดมื้อนั้นได้2ตัวแต่มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นจุดอีก นี่ เอา3ตัวตัวนี้เนาะครับเนาะ
มาจุดได้52มื้อนั้น
เอารุ่นไปครับรุ่นไป โอ้ครับงามขนาดบ่ครับนี่เลขเลี่ยงเลยครับเลขเลี่ยงเด้อครับเด้อเลขเลี่ยงเลย678เป็นเลขเลี่ยงครับ678ครับ678นี่เคยออกเด้ครับเคยออกมาทีหนึ่งเนี่ย
เลขหยังแต่ว่าจุดบูชาปูเนาะ
นี่เป็นเลขเลี่ยงงามแท้ๆครับ978ก็ได้ครับเพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
มันคนละตัวละครับ
บ่เอาที่กลางไป
เออ มันบ่เป็นตัวเดียวกันดอกมันคนละตัวล่ะแต่ว่ามันกลับหัวกลับหางซื่อๆครับ ปฏิว่าพี่บ้าบ่ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันมันบ่แม่นครับ
คันสิเอาสองตัวสิเป็น68เนาะ
คันที่เอาสองตัวกับ68 78ได้เบิดแล้วครับได้เบิดได้เบิดทุกตัวนะครับเด้อเฮาก็กลับเอากลับหัวเอาครับ97 79 96 69 78 86โอ้78 87เอา โอ้ยเว้าไปก็ได้78 87 67 76นะครับเด้อ79 97เด้อเอานี่ครับเฮาได้สามตัวมาแล้วนะครับเนาะเลขเลี่ยงกันสองตัวเอานี้นะครับเด้อสองตัวนี่ สองตัวเฮาเอา52นี่นะครับเด้อ52 25นะครับเด้อเอานี่ให้เบิ่งเถอะครับเอาครับกินบ่ครับเอานี่ครับได้แล้วครับได้แล้วเนาะที่บ้านพ่อจำนะครับเด้อพ่อจำสมภารครับ บ้านบัวบานครับบ้านบัวบานเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับให้โชคให้รวยให้หมานกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ